สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ วันนี้เปลี่ยนเวอร์ชันเป็นภาษาเหนือนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้จะมีอยู่ประมาณเก็บเสากระบอกนะครับ ส่งให้ลูกก้าวันนี้นะครับ ลูกก้ากับลูกก้าหัวไปนะครับ มีตั้งเหนือตั้งภาคกลางใต้มีหมดนะครับ ตามลูกค้าสั่งมานะครับ ก็จะมีสงลูกสองสงมือสอดนะครับ จะมีไม้ ไม้ชิงชั้นอยู่สองกระบอกนะครับ นอกนั้นเป็นไม้ไม้ประดูนะครับ มีหางล้างกลมล้างเหลี่ยมนะครับ นี่ก็ยังตัวนี้เก็บใต้ไปละ กระบอกอื่นยังบ่ได้ตัดตัดใต้เลยนะครับ หลัง ชุดนี้ก็เหลือใส่ขาโรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ ตีเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ เบอร์โทรครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าจะตักมา Facebook ก็ได้นะครับ Facebook จะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจชุดล้างหรือปืนพร้อมยิงสั่งได้นะครับ ตอนนี้ชุดล้างมีราคาโปรนะครับ นี่นะครับ เตรียมจัดส่งนะครับวันนี้
ตัวไม่
ช่างเป็นคนแปลนะครับ มังแปะมังแปะนะครับ สนใจจะเข้าใครอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาหาได้นะครับ อยู่ เด่นใจนะครับ ก็มีลูกก้าใกล้ๆหลายคนนะครับ เข้ามาเอามาเอาเองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้มะลิดนะครับ วางอยู่นี่หนึ่งกระบอกนะครับ เป็นล้างกลม เดี๋ยวชุดต่อไปก็เป็นน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ชุดนี้ของอาทิตย์นี้นะครับสีทรงให้ลูก้า สนใจตัวไหน สนใจไม่ประดูหรือว่าไม่เก็ตไม่ชิงชั้นนะครับ สั่งมาได้นะครับ ปีกผมจะเนี่ยอยู่ ตามมาตรฐานผมนะครับ จะอยู่สี่สิบห้าเซนนะครับ เป็นปีกเสริมยางนะครับ นี่นะครับ เสริมยางด้านข้าง
มาไปเฮ้ยเขาอยาก
ชุดนี้ยังบ่ได้ตันใส่ลอดเลยนะครับ ระยะชักจะอยู่ตีแปดสิบนะครับ
โยกันออกแห้งไปด้วยหาเขา
หรือว่าจะเอาหนักหรือน้อยก็นี่ก็ได้สั่งได้นะครับ ต้องการแบบไหน สั่งเข้ามาได้ สนใจก็ตักเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ อุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดไกด์ล้างปีกนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ช่วงนี้ปีกขายดีขายดีนะครับ ช่วงนี้ปีก ครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ